สำหรับช่วง เจ็ด วันข้างหน้านี้ ท่านผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ ดวงชะตาของท่านเปรียบเสมือนเรือที่กำลังแล่นออกสู่ทะเลกว้าง มีลมส่งเสริมอยู่เบื้องหลัง นำพาสู่โอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา ท่านจะมีโชคลาภและการเงินที่ค่อนข้างสดใสเป็นพิเศษ มีโอกาสรับเงินรับทองจากช่องทางที่ไม่คาดคิด หรือจากการลงทุนที่เคยลงแรงไว้เมื่อครั้งก่อน อาจถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่งอกงาม ขอให้ท่านพิจารณาอย่างรอบคอบในการใช้จ่าย และหากจะมีผู้ยื่นมือมาขอความช่วยเหลือทางการเงิน ก็ควรตรึกตรองให้ถี่ถ้วน เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาภายหลัง ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสด ดาวแห่งความรักกำลังโคจรมาใกล้ มีโอกาสที่จะได้พบเจอใครบางคน ซึ่งจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตให้สดใส หากเปิดใจและออกไปสู่สังคมบ้าง คนผู้นั้นอาจรอท่านอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะอบอุ่นและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อาจมีช่วงเวลาดีๆ ที่ได้ใช้ร่วมกัน สร้างความทรงจำอันมีค่า แต่ก็ขอให้ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเล็กน้อย ควรใช้ความอ่อนโยนและความเข้าใจเป็นสะพานเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ด้านการงานและอาชีพถือเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้าครับ ท่านจะได้รับโอกาสที่สำคัญ หรือมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาท้าทายความสามารถ ซึ่งหากท่านแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ จะนำพาไปสู่ความสำเร็จและการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างราบรื่น แต่อาจมีบ้างที่ต้องปรับตัวเข้ากับความคิดเห็นที่แตกต่าง ขอให้ท่านใช้ความอดทนและสติปัญญาในการบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ ในส่วนของสุขภาพ พลังกายและใจของท่านยังคงแข็งแรงดี แต่ก็ไม่ควรมองข้ามการดูแลตัวเองนะครับ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการระวังเรื่องความเครียด ควรหาเวลาผ่อนคลายจิตใจบ้าง เพื่อให้ชีวิตเกิดความสมดุล คำแนะนำพิเศษจากอาจารย์ประสิทธิ์พรคือ จงเชื่อมั่นในพลังแห่งเมตตาและความดีงามที่ท่านได้สั่งสมมา เลขนำโชคสำหรับท่านในช่วงนี้คือ หก แปด และ เก้า ส่วนสีมงคลที่เหมาะจะเสริมดวงชะตาได้แก่ สีฟ้าพาสเทล และสีเขียวอ่อน จงเปิดใจรับโอกาสที่เข้ามา แต่ก็ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท สิ่งดีงามย่อมบังเกิดแก่ผู้ที่คิดดีทำดีเสมอ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดช่วง เจ็ด วันข้างหน้าครับ